สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ทุกวันศุกร์ครับตอนเย็นๆอย่างนี้นะครับรายการเปิดบันทึกตำนานและกับผมสุวัฒน์ยมจินดาก็มาพบกับท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นประจำครับ ท่านผู้ชมครับเย็นนี้จะพาท่านผู้ชมไปใกล้ๆนะครับไปนมัสการหลวงพ่อสอนวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งครับที่ทางทีมงานของเราได้รวบรวมประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน และโดยเฉพาะวันที่สิบสี่สิงหาเนี่ยนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อครับลูกศิษย์ลูกหาก็จัดงานวันเกิดเป็นพิเศษ ใครจะไปที่วัดไปนมัสการหลวงพ่อก็เชิญกันได้ตามสบาย เอาละครับต่อไปนี้ก็เป็นบันทึกตำนานประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อสอนแห่งจังหวัดปทุมธานีวัดศาลเจ้าเชิญครับ
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดปทุมธานี ที่สาธุชนต่างยอมรับและนับถือศรัทธากันทั่วหน้า ท่านคือพระครูขันติธรรมรัตน์หรือที่เราท่านรู้จักท่านในนามของหลวงพ่อสอน ฉายาของท่านคือพระสอนขันติธัมโม เจ้าอาวาสแห่งวัดศาลเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ท่านเป็นผู้ที่สาธุชนมากมายยอมรับในความเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเมตตาสูง ให้บรรดาญาติโยมจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาเคารพสักการะท่านไม่เว้นแต่ละวันเป็นจำนวนมากมายมหาศาล สร้างความเจริญให้กับวัดศาลเจ้า จนทำให้วัดศาลเจ้านั้นมีความเจริญรุ่งเรืองสามารถที่จะพัฒนาจากวัดที่มีความเก่าแก่และทรุดโทรมกลับกลายมาเป็นวัดที่สวยงามมีความเป็นระเบียบ จากการที่ท่านบากบั่นเมื่อท่านได้เข้ามารับตำแหน่งเจ้าอาวาสที่นี่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เดิมท่านชื่อสอนนามสกุลทองประเสริฐ
ที่เกิด
ท่านเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
ใน
เดือนสิงหาคม
จังหวัดสุพรรณบุรี
พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบสี่
ที่เกิดจริงๆก็คือแต่ในอำเภอสามชุก
ตรงกับปีมะแม่ บิดาของท่านชื่อนายยอด
แล้วก็
มารดาท่านชื่อนางกลีบทองประเสริฐ
โยม บิดามารดานี่ก็ย้ายมา
เดิมท่านอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่ตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
ย้าย อำเภอศรีประจันนี่ก็ตำบลปลายนา
แต่ท่านเกิดที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
จากนั้นจบการ
ต่อมาบิดาท่านย้ายมาอยู่ที่ใกล้กับวัดดอนสุทาวาสตำบลดอนปรูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากที่ท่านศึกษาจนจบประถมปีที่สี่ พอท่านอายุได้สิบห้าปี ท่านก็บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดดอนสุทาวาส จากการที่ท่านเป็นผู้ใฝ่รู้ชอบการศึกษาวิชาต่างๆเป็นชีวิตจิตใจจนทำให้ท่านได้ไปเรียนวิชาต่างๆจากหลวงพ่อนุ่มวัดนางในซึ่งก็เป็นญาติห่างๆกับท่าน หลวงพ่อสอนซึ่งในขณะนั้นเป็นเพียงสามเณร จึงมีโอกาสที่ได้สัมผัสกับความรู้ต่างๆจากพระผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงมากมาย รวมทั้งหลวงพ่อนุ่ม ท่านยังเอ็นดูให้การศึกษาต่างๆและอีกสิ่งหนึ่งที่สามเณรสอนสนใจมากในขณะนั้นก็คือวิชาโหราศาสตร์ แต่ด้วยความที่ท่านยังเป็นสามเณรท่านจึงไม่สามารถที่จะศึกษาได้อย่างเต็มที่นัก หลวงพ่อนุ่มท่านก็ส่งสามเณรสอนไปศึกษาต่อกับหลวงพ่อเดิมซึ่งในขณะนั้นท่านก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการถักตะกรุด และการลงตะกรุด รวมทั้งการศึกษาต่างๆซึ่งหลวงพ่อสอนหรือสามเณรสอนท่านก็มีความสนอกสนใจ
และท่านเอกหลวงพ่อนมนี่ท่านเป็นพระ เมตตาอย่างหนึ่งที่คนของจังหวัดอ่าง
ในการที่มีโอกาสไปศึกษาในครั้งนี้ ท่านเป็นคนพาสามเณรสอนไปฝากหลวงพ่อเดิมด้วยตนเองเลยทีเดียว
อ่า
แล้วหลวงพ่อครับเท่าที่ทราบนะที่หลวงพ่อเล่าให้ผมฟังว่าหลวงพ่อเคยไปศึกษาจากหลวงพ่อ ขุนเณรใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วอ่าหลวงพ่อได้วิชาอะไรจากท่านมาบ้างครับ
วัด อันนี้ที่ไปศึกษาไปดูหลวงพ่อเขียนนะนะฮะ ว่าหลวงพ่อเขียนนะท่านมีเมตตายังไง ที่ว่ามีเมตตายังไงนี่มาของท่านเนี่ยท่านเลี้ยงมาเนี่ยฮะ หลวงพ่อเขียนนี่ท่านเลี้ยงมาไว้เนี่ยท่านเป็นพระที่ชอบเลี้ยงมา เลี้ยงมาไว้ด้วยร่วมเป็นร้อยตัวแล้วล้อมภูเขาเล็กๆไว้เลย เวลาท่านจะตัดผมมาเนี่ยฮะ ท่านเรียกมาเข้าแถวอย่างทหารนะฮะ โดยที่ท่านเอาเก้าอี้มาตั้งแล้วท่านถือตะไคร้ฮะมาเนี่ยมันจะเข้าแถวแบบทหารเลย ท่านก็ตัดผมมา ท่านนั่งหลังค่อม หลวงพ่อเขียนนี่เป็นพระมีเมตตาท่านแผ่เมตตานะฮะ ท่านบอกว่าท่านไม่มีอะไรหรอกคือไปถามท่านท่านบอกท่านแผ่เมตตา คือสัตว์จะรักแต่แค่ท่านท่านเลี้ยงไว้เนี่ยฮะถ้าคนอื่นเข้าไปเนี่ยเอาไม้แหย่มันจะงับเลย ท่านเอามือแหย่ไว้ในปากมันนี่มันไม่งับ อืมนี่พระมีเมตตา เหมือนกับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนี่พลาท่านจะ ไปขึ้นช้างเนี่ยท่านจะเรียกช้างมาเนี่ยท่านจะบอกเลย ช้างของท่านเนี่ยมีว่า เจ้าบุญไฟ เจ้าสาครนี่เจ้า อะไรเนี่ยบุญของท่านเนี่ยท่านเรียกมาเนี่ยมันมาถึงเนี่ยพลามันจะให้ท่านขึ้นเนี่ยมันจะเหยียดขาคุกเข่าเลยเหยียดขาไปข้างหน้าท่านเดินไต่ขึ้นขามันเนี่ยมันจะประคอง เอางวงประคองประคองท่านขึ้นบ่า นี่เขาเรียกพระมีเมตตา
เรื่องราวหลังจากที่ท่านหลวงพ่อสอนท่านได้ศึกษากับหลวงพ่อเขียนแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป
พระมีเมตตานี่เขาบอกว่า
ติดตามชมได้หลังจากพักกันสักครู่เดียวครับ
หลายปีแล้วเมื่อก่อนที่วัดนี้เรามีประเพณีแข่งเรือคือเราคัดลูกเรือที่วัดนี้สมัยอาวีทาโก้มาให้เป็น ผู้อุปถัมภ์เราเอาลูกเรือของเราเนี่ยคือคัดเรือที่ชนะเลิศเนี่ยเราเอาลูกเรือไปแข่งที่ฮ่องกง แล้วเราก็เคยมาฝึกซ้อมที่วัดศาลเจ้านี้มีการฝึกซ้อม เราส่งไปแข่งเป็นทีมชาติของประเทศไทยไปสิงไปศิลปิน แล้วก็ไปบรูไนอะไรเราเคยส่งไปแข่ง เอาลูกเรือของที่วัดศาลเจ้าเนี่ยนะแล้วมีการฝึกซ้อม กันอยู่ที่วัดนี้แล้วก็ส่งไปแข่งต่างประเทศ นี่เขาเรียกเป็นทีมชาตินะฮะ ก็เรียกว่าเป็นประเพณี
เรื่องราวของหลวงพ่อสอนแห่งวัดศาลเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีในขณะที่ท่านยังเป็นสามเณรนั้นท่านได้เรียนวิชาต่างๆจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย หลังจากที่ท่านได้ศึกษากับหลวงพ่อเขียนแล้วท่านก็ยังมีโอกาสศึกษาจากหลวงพ่อเดิมซึ่งสมัยนั้นก็มีชื่อเสียงในด้านเมตตาเช่นกัน สมัยนั้นหลวงพ่อเดิมท่านชอบเลี้ยงช้าง หลวงพ่อสอนท่านก็ได้เห็นว่าหลวงพ่อเดิมท่านสามารถที่จะเรียกช้างที่ท่านเลี้ยงมาคุกเข่าให้ท่านปีนขึ้นไปขี่ได้โดยง่ายดาย สร้างความศรัทธาให้แก่หลวงพ่อสอนจนท่านได้ศึกษาวิชาจากหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อทบผู้นิยมเลี้ยงวัว อาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนวิชาต่างๆให้แก่หลวงพ่อสอนในสมัยนั้นส่วนมากหลวงพ่อนุ่มวัดนางในอำเภอวิเศษชัยชาญตลาดศาลเจ้าโรงทอง ท่านเป็นผู้ฝากสามเณรสอนไปศึกษาเสียส่วนใหญ่ ด้วยอาจจะเป็นเพราะแลเห็นถึงแววที่สามเณรสอนนั้นจะเจริญเติบโตขึ้นภายใต้ร่มกาสาวพัสรับใช้และทำนุบำรุงศาสนาต่อไปในภายภาคหน้า
เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเป็นญาตินิดๆแล้วจากนั้นท่านก็
เพราะหลวงพ่อนุ่ม ท่านพยายามพาสามเณรสอนไปศึกษาวิชาต่างๆจากเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายเท่าที่ท่านจะทำได้
ได้แนะนำให้ อาตมาในตอนนั้นเป็นเณรเนี่ย ท่านก็อยากจะให้มีวิชาความรู้อะไรบ้าง
ประกอบกับสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของสามเณรสอน ทำให้การเรียนการสอนของท่านไม่มีปัญหาใดๆยกเว้นเพียงแต่เวลาซึ่งรวดเร็วจนสามเณรสอน ครบอายุจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุ หลวงพ่อนุ่มท่านจึงได้อุปสมบทให้แก่หลวงพ่อสอนโดยที่ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์เองที่วัดสามจุนตำบลดอนปรูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่สิบสองเดือนพฤษภาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยที่เมื่อหลวงพ่อสอน ท่านเป็นพระแล้วท่านก็จำพรรษาที่วัดนางในตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง หลังจากที่ท่านจำพรรษาได้ระยะหนึ่งท่านก็ออกธุดงค์ โดยที่ท่านเดินทางไปทางภาคเหนือผ่านจังหวัดพิจิตรไปยังจังหวัดพิษณุโลกและสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ด้วยความที่ท่านรักการศึกษาอย่างเป็นชีวิตจิตใจท่านก็ไปศึกษาจากพระเกจิอาจารย์ทางภาคเหนือมากมายหลายรูปเช่นหลวงพ่อเพียรและอีกหลายๆรูปที่ให้การช่วยเหลือท่าน เมื่อออกพรรษาท่านก็ออกธุดงค์ตามป่าเขาเรื่อยมาด้วยหวังที่จะหาสถานที่วิเวกบำเพ็ญเพียร ในสมัยนั้นหลวงพ่อสอนท่านเล่าว่าการเดินธุดงค์ของท่านนั้นท่านใช้ตำราโบราณ คือต้องเดินด้วยเท้าไม่มีการนั่งรถ และต้องปักกลดให้ห่างจากสถานที่ที่มีบ้านคนประมาณหนึ่งช่วงไก่ขันหรือหนึ่งช่วงธนู คือประมาณยิงลูกธนูไปตกประมาณไหนก็ตั้งปักกลดลงตรงนั้น ในสมัยนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นป่าเป็นเขาและเมื่อปักกลดลงไปแล้วก็ห้ามถอนจะดึกดื่นคืนอย่างไรเมื่อถอนแล้วก็ต้องเดินทางต่อทันที ซึ่งท่านก็ถือปฏิบัติตลอดมาอย่างเคร่งครัด แม้ว่าความลำบากจะเกิดขึ้นมากน้อยเท่าไหร่ก็ตามแต่ท่านก็ยังคงต้องการธุดงค์ต่อไป จนในที่สุดหลวงพ่อสอนท่านก็มาจำพรรษาที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเนื่องจากเข้าพรรษาแต่พอออกพรรษาท่านก็ธุดงค์ต่อ จนมาถึงที่จังหวัดปทุมธานีท่านก็มาจำพรรษาที่วัดไก่เตี้ย และย้ายมาที่วัดโบสถ์ แต่เมื่อมาอยู่ที่นี่หลวงพ่อเทียนซึ่งในขณะนั้นท่านเป็นเจ้าคณะตำบล ท่านสังเกตเห็นปฏิปทา การบำเพ็ญภาวนาอย่างเคร่งครัด
ก็อยู่มาก็ท่าน มีความประสงค์
อีกทั้งความรู้ต่างๆ
ส่งให้ไป
ที่หลวงพ่อสอนท่านมีติดตัวมา
เรียนวิชากับหลวงพ่อเดิม
และท่านยังสอบได้นักธรรมเอกมาตั้งแต่ครั้งสมัยที่ท่านจำพรรษาที่วัดนางในเมื่อปีพ.ศ.
เป็นปีสุดท้ายที่หลวงพ่อเดิมท่านเสีย ไปเรียนวิชาลงตะกรุด
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ก่อนที่ท่านจะเริ่มธุดงค์ทั้งวิทยาฐานะและสติปัญญาประกอบกับการปฏิบัติที่เคร่งครัด สร้างความศรัทธาและไว้วางใจแก่หลวงพ่อเทียนแห่งวัดโบสถ์ ท่านจึงตัดสินใจอย่างแน่นอนที่จะมอบหมายให้หลวงพ่อสอนได้ประจำวัดใดวัดหนึ่งเพื่อทำนุบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ในขณะนั้นพอดีกับวัดศาลเจ้าซึ่งกำลังขาดเจ้าอาวาสอยู่พอดีหลวงพ่อเทียน ท่านจึงมอบหมายให้หลวงพ่อสอนมารับตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดศาลเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ศาลเจ้าหลังนี้ครับ เป็นศาลเจ้าเล็กๆแล้วก็ลอยน้ำมาครับ แล้วก็มาหมุนอยู่ที่หน้าวัดครับมาหมุนอยู่ที่หน้าวัดครับทีนี้ชาวบ้านก็เลย ยกศาลเจ้าเนี่ยเอาขึ้นมาตั้ง แล้วมาตั้งแล้วก็มีการบูชามีการกราบไหว้กันมีการนับถือว่าวัดศาลเจ้าเนี่ยเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ ไอ้คำว่าวัดศักดิ์สิทธิ์นี่ก็คือว่าเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนที่สัญจรไปมา ที่ไปค้าไปขาย จะไปเหนือไปใต้เมื่อก่อนนี่จะไปค้าไปขายนี่พอถึงแม่น้ำเจ้าพระยานี่ พอถึงหน้าวัดศาลเจ้าเนี่ย เขาจะต้องวักน้ำ ที่หน้าวัดเนี่ยสาดหัวเรือ ว่าขอให้ไปมาค้าขายมีความสะดวกซื้อง่ายขายคล่องอะไรขายดี ก็มีความเคารพนับถืออย่างนั้น
เรื่องราวของหลวงพ่อสอนแห่งวัดศาลเจ้าจะดำเนินต่อไปอย่างไร
แล้วก็ที่ มีความสำคัญอยู่ว่า
ติดตามชมกันได้หลังจากพักกันสักครู่ครับ
วัดศาลเจ้าเนี่ย ตำบล
ตอนที่มาอยู่วัดนี้ครั้งแรกสภาพวัดเป็นยังไงบ้างครับ
สภาพวัดทรุดโทรมมากเช่นโบสถ์อย่างนี้ก็มีเป็นโบสถ์โบราณ ไอ้โบสถ์โบราณนี่ก็ เมื่อสมัยก่อนนี้โบสถ์โบราณนี่มีคล้ายๆว่ามีเสาอยู่เสาลายรอบนอก เสาลายรอบนอกนี่ มันจะมี ทีนี้มันพัง มันพังทีนี้เขาสร้างเฉพาะตัวโบสถ์ขึ้นไป สร้างเฉพาะตัวโบสถ์ขึ้นไป อ่าอาตมาก็ต้องเอารถแทรกเตอร์มาไถ เอารถแทรกเตอร์ไถไถออก บ้านเขาก็ว่าเอามาเป็นสมภารได้นิดเดียวจะพังโบสถ์แล้ว <laughs> อาตมาก็อธิษฐาน อธิษฐานเมื่อสมัยก่อนวัดศาลเจ้านี่มีพระนอนอยู่หน้าหน้าโบสถ์เนี่ยมีพระนอนพระนอนที่สร้างวิหารไว้เนี่ยด้านหลังเนี่ย มีพระนอนอยู่หน้าโบสถ์ อาตมาเขาบอกว่า อาหลวงพ่อ พระนอนเนี่ยพระเกจิอาจารย์นะท่านสร้างไว้
เรื่องราวภายหลังจากที่หลวงพ่อสอนท่านได้เข้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศาลเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเรียบร้อยแล้ว
ท่านสร้างไว้ก็เลยมองดูแลสถานที่นะว่าหลวงพ่อนอนอยู่เนี่ยเกะกะ
เมื่อท่านเดินทางมาที่วัดศาลเจ้าครั้งแรก
บอกผมจะสร้างวิหารให้ใหม่
สิ่งที่ท่านเห็น
เขาว่าอย่างนั้น
และท่านต้องการที่จะบูรณะก็คือเรื่องของโบสถ์ที่เก่าแก่และทรุดโทรมมาก
จะสร้างวิหาร ถ้าหลวงพ่อพังนะ
แต่ที่นี่มีความเป็นมาที่น่าเลื่อมใส กล่าวคือที่วัดศาลเจ้านี้มีความเป็นมาที่แปลกแตกต่างจากวัดอื่นๆคือว่ากันว่าที่นี่มีศาลเจ้าอยู่ที่หน้าวัดซึ่งหันออกแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งตำนานความเป็นมาของศาลนี้ก็คือในสมัยก่อนนั้นบริเวณหน้าวัดนี้มีจระเข้ชุกชุม และเป็นบริเวณที่มีน้ำวนเกิดอันตรายบ่อยแก่ผู้ที่เดินทางจนมีการตั้งศาลขึ้น
เขาเรียกว่าจะมีโบราณเขาบอกจะมีจระเข้เนี่ย จะขึ้นมา
อ๋อหมายถึงจระเข้จะขึ้นบริเวณหน้าวัดหมดเลย
อ่าลอยขึ้นมาในลำแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว คนโบราณเขาจะเห็นเขาแล้วเขาบอกว่า เขาก็ไม่เรียกจระเข้เขาบอกว่าอ้าววันนี้เรือเจ้าพ่อจอดเขาว่างั้นนะฮะเห็นเขาเห็นจระเข้เขาบอกวันนี้เรือเจ้าพ่อจอดนี่ตามคนโบราณที่เขาเล่ากันมา ว่าเรือเจ้าพ่อจอด
ครั้งหนึ่งมากมากไหมครับจระเข้มา
ข้างหนึ่งก็มีครับมันมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะฮะ แล้วปัจจุบันนี้บนศาลนี้ก็มีหัวตะเข้อยู่ มีหัวตะเข้อยู่บนศาล
เป็นสัญลักษณ์เอาไว้
สัญลักษณ์เอาไว้ฮะข้างบนนะชั้นบนนะฮะมีหัวตะเข้อยู่ครับ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าสมัยนี้ คนที่จะไปเรือใบแพที่มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรความศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า อ่าตาม โบราณเมื่อก่อนเขาบอกว่ามันมีเรือพ่วงอยู่พวงหนึ่ง อ่าพอถึงหน้าวัดศาลเจ้านี่เขาบอกว่า ไอ้คนที่มาในเรือพ่วงนะ อ่ามันจะเบา มันจะเบามันก็ลุกขึ้นออกมาจากเรือแล้วมันก็หัน หันหน้ามาหาวัดศาลเจ้าแล้วก็เบา คล้ายว่าฉี่มาทางวัดเนี่ยฮะเบามาทางวัด ไอ้เรือพ่วงนี่มันหมุนเลยหมุนทั้งพวงมันไม่ไปฮะมันหมุนทั้งพวงต้องจอด จอดแล้วขึ้นมาเคารพ อ่าขึ้นมาไหว้ขึ้นมาบอกเล่าขอขมาอภัยต่อครูบาอาจารย์
และนอกจากนี้บริเวณหน้าวัดนี้เชื่อกันว่าเป็นน้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้ในพิธีการต่างๆของทางราชการที่ต้องใช้น้ำร่วมพิธีก็จะใช้น้ำจากบริเวณหน้าวัดนี้ร่วมพิธีเสมอ รวมทั้งพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาก็ใช้น้ำที่หน้าวัดนี้โดยมีพิธีการตักน้ำอย่างเป็นทางการ แต่ด้วยการที่วัดศาลเจ้านี้ขาดเจ้าอาวาสมานานทำให้บริเวณวัดทรุดโทรมมากหลวงพ่อสอนท่านก็ได้พยายามที่จะพัฒนาทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆให้อยู่ในระเบียบและความสวยงามจากการช่วยเหลือของบรรดาญาติโยมต่างๆที่มาหาท่านอย่างสม่ำเสมอด้วยเห็นถึงความน่าเลื่อมใสศรัทธาในตัวของหลวงพ่อสอน ทำให้ท่านสามารถที่จะสร้างโบสถ์หลังใหม่ได้สำเร็จ และสามารถที่จะพัฒนาลานวัดให้เป็นระเบียบสวยงาม แต่ด้วยความที่ท่านเห็นความสำคัญของการศึกษาที่ท่านชอบเป็นชีวิตจิตใจ ทำให้หลวงพ่อสอนท่านจัดทุนมูลนิธิการศึกษาของท่านเพื่อให้บรรดาเด็กยากจนทั้งในบริเวณใกล้เคียงและเด็กที่ต้องการศึกษาทั่วไปเป็นประจำด้วยความเมตตาของท่าน
อันนี้ความจริง วัดนี้ก็แล้วก็ปรับปรุงขึ้นมาใหม่เหมือนกันมันอยู่ในสภาพของ โบราณนี่ มันก็ทรุดโทรมไปมากตอนนี้ก็คล้ายๆปรับปรุงไอ้ของเก่าๆแล้วก็รู้สึกจะหมดหมดไป มีของใหม่ ของใหม่ที่ที่เราปรับปรุงขึ้นมาใหม่
ผมเห็นว่าเราโครงการหลวงพ่อว่าจะมีการสร้างกุฏิใหม่
จะจะสร้างกุฏิใหม่ก็กุฏิ ช่วงนี้กุฏิก็พระสงฆ์ไม่ค่อยพออยู่เรา มีพระสงฆ์มากขึ้น มีมากขึ้นก็ กุฏิเป็นกุฏิโบราณกุฏิไม้ว่าจะทำขึ้นมาเป็นสองชั้น
โดยที่หลวงพ่อสอนท่านหวังเพียงว่าเด็กๆที่ขาดการศึกษาจะได้มีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้เพื่อจะได้เป็นคนดีต่อไปในอนาคต และในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ท่านก็จะจัดงานฉลองวันเกิดท่านโดยที่ท่านพยายามที่จะจัดสร้างกุฏิให้แก่บรรดาพระภิกษุที่บวชใหม่ที่มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้หลวงพ่อสอนท่านจะมีอายุมากแล้วก็ตามแต่ท่านก็ยังคงปฏิบัติภารกิจของท่านอย่างไม่เคยว่างเว้น ท่านยังคงเพียรภาวนาสมาธิต้อนรับญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาเคารพสักการะท่านอย่างไม่ขาดสายทุกวันโดยไม่ปริปากบท และท่านยังรับกิจนิมนต์ในการที่จะเทศนาในพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยวิธีที่สามารถจะเข้าใจได้ง่ายอาจจะกล่าวได้ว่าหลวงพ่อสอนท่านเป็นทั้งพระนักพัฒนา พระนักปฏิบัติธรรม และท่านยังเป็นพระนักเทศน์ที่หาตัวจับได้ยาก และในโอกาสนี้เองที่ทางทีมงานจะนิมนต์ให้หลวงพ่อสอนท่านได้ให้ธรรมะประจำใจและให้ศีลให้พรแก่บรรดาท่านผู้ชม
ขอเจริญพรให้ญาติโยม รับฟังหรือเจ้าหน้าที่ของสถานีและโยมที่ได้ฟังอยู่ทางบ้าน ว่าการที่คนเรานั้น เราทุกคนเราเกิดมาแล้วก็มุ่งหวังความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนแต่ว่าความสุขความเจริญมันจะเกิดมีได้นั้น มันก็ขึ้นอยู่กับ บุญกุศลของเราที่ได้ประพฤติได้ปฏิบัติมาเพราะฉะนั้น สิ่งใดที่เป็นความประสงค์ของเจ้าหน้าที่สิ่งใดที่เป็นความประสงค์ ของญาติโยม ทางบ้านก็ดีผู้ฟังก็ดี ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความสุขความเจริญ ที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถืออยู่ในทางพระพุทธศาสนาก็ดีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดี จงมาช่วยคุ้มครองป้องกันดูแลทุกสุขเจ้าหน้าที่ทุกคนและญาติโยมทั้งบ้านทุกท่าน ที่ได้รับฟังรายการนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญสถาพร ชั่วกาลนานทุกคนทุกท่านเทอญ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือความเป็นมาของหลวงพ่อสอนแห่งวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานี รายการเปิดบันทึกตำนานเราก็มีอย่างนี้แหละครับตำนานพระเกจิอาจารย์ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ซึ่งเป็นพระที่เจริญ ญาณภาวนาและก็เป็นพระ ที่ทำคุณประโยชน์ในด้านพระพุทธศาสนาซึ่งทีมงานของเราก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นประจำวันนี้กระผมสุวัฒน์ยมจินดาและทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าสวัสดีครับ